คุณผู้ชมค่ะเราไปติดตามบรรยากาศที่ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะนะคะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดสมุทรสงครามนะคะไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการการประมงกันค่ะ
ขอบคุณค่ะมาติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อติดตามและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาการประมงในพื้นที่ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่พบปะประชาชนและผู้ประกอบการประมงที่จังหวัดสมุทรสงครามที่ท่าเทียบเรือสิริไพโรจน์ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อเดินทางมาถึงนายกรัฐมนตรีได้มีการตรวจท่าเทียบเรือสิริไพโรจน์โดยมีนายมงคลสุขเจริญคณะนายกสมาคมประมงสมุทรสงครามและคณะกรรมการนำตรวจท่าเทียบเรือซึ่งพบว่าขณะนี้เรือประมงประสบปัญหาด้านกฎหมายทำให้ขณะนี้มีเรือประมงเหลืออยู่ในจังหวัดไม่ถึง 1,000 ลำพร้อมยังมีการตรวจเรือประมงที่ท่าเทียบเรือซึ่งกำลังมีการทำเรื่องของการประมงกันอยู่จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้พบปะผู้ประกอบการประมงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อรับฟังปัญหาและพูดคุยประเด็นผลกระทบจากประกาศของ IUU และแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงซึ่งปัจจุบันชาวประมงประสบปัญหาการใช้กฎหมายประมงที่มีการปรับเงินจากการกระทำผิดในเรื่องต่างๆเป็นเงินจำนวนมากโดยผู้ประกอบการของรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงแรงงานประสานการทำงานใช้พรก.มาตรา 14 กำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้มีประสิทธิภาพย้ำปัญหาสำคัญคือกำหนดโทษรุนแรงเกินไปสร้างภาระผู้ประกอบการมั่นใจรัฐบาลแก้ปัญหาประมงได้พร้อมหนุนนโยบายอื่นๆเช่นเงินดิจิทัลนอกจากนี้ผู้ประกอบการประมงทั้ง 22 จังหวัดยังได้มีการเสนอเริ่มแก้ที่ต้นเหตุคือการแก้ไขปัญหาพรก.ประมง 2558/2560 พร้อมนำพรบแก้ไขเพิ่มเติมพรก. 2558 เข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็ว ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้รับทราบปัญหาพร้อมจะตั้งคณะกรรมการร่วมพิจารณาแก้ไขปัญหาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรียังประกาศเรื่องไหนที่ทำได้และจะทำทันทีเช่นกฎหมายว่าด้วยการติดตั้งวิทยุเรื่องใดเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเน้นคุยหาประโยชน์ร่วมกันก่อนหน้านี้ภาคประมงไทยส่งออก 3 แสนล้านบาทแต่ช่วงหลังกลับนำเข้าเพียง 1.5 แสนล้านบาทจึงต้องมีการเน้นแก้ไขปัญหาเดินหน้าประเทศและไม่ต้องตำหนิใครทั้งนี้มั่นใจรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้โดยได้มอบหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนผู้ประกอบการส่วนการดูแลค่าแรงต้องพูดคุยพรรคร่วมรัฐบาลด้วยพร้อมย้ำรัฐมนตรีทุกท่านทุกคนห่วงใยประเทศชาติประชาชนทั้งนี้ขอแค่โอกาสให้ได้เข้าไปทำงาน
นะครับวันนี้มาดูแล้วเนี่ยเห็นปัญหาเลยนะครับว่า แรงงานที่จะต้องมาใช้ที่นี่เนี่ยต้องมีเอกสารเต็มไปหมดเลยมีหลายๆกระทรวงหลายๆกรมที่มาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเอกสารขาดหรือไม่ครบเนี่ยก็เห็นใจพี่น้องชาวประมงนะครับว่าจะเป็นเรือขนาดนึงก็โดนปรับเป็นแสนขนาดใหญ่โดนปรับเป็นล้าน ผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่าเห็นใจนะครับและเอกสารก็ยังเป็นกระดาษอยู่นะครับตรงนี้อยากจะให้เอาขึ้นออนไลน์ทั้งหมดนะครับความสะดวกสบายในแง่ของการตรวจก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านธรรมนัสพร้อม ที่จะช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วคณะทำงานของพรรคเพื่อไทย นำโดยท่านปลอดประสบซึ่งมีประสบการณ์สูงเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็จัดตั้งคณะทำงานเข้ามาร่วมกับผู้ประกอบการเราจัดการแก้ไขปัญหาโดยเร็วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปัญหาใหญ่ปัญหาเยอะ อะไรที่ทำได้เราจะทำก่อน นะครับอาจจะยังไม่หมดทุกอย่างใช้เวลาแต่ว่าผมเน้นแล้วนะครับอะไรที่ทำได้ก่อนอะไรทำได้เร็วต้องทำทันทีครับ
และทั้งหมดค่ะก็เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีและคณะในการลงพื้นที่ติดตามหาแนวทางแก้ไขปัญหาการประมงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งชาวประมงในพื้นที่นะคะมั่นใจว่ารัฐบาลสามารถแก้ไขปัญหาได้